ในช่วงที่ตลาดหุ้นมีความไม่แน่นอน ตลาดกำลังส่งสัญญาณอะไรอยู่ การจับสัญญาณทางเทคนิคและปัจจัยตามฤดูกาลให้เป็น คือกุญแจสำคัญในการหาโอกาสทำกำไร และบริหารความเสี่ยง คลิปนี้จะพาไปสแกนตลาดกับ สาม สัญญาณเทคนิคสำคัญที่ต้องจับตาในตอนนี้ ตั้งแต่สถิติย้อนหลัง ดัชนีความกลัว ไปจนถึงทิศทางค่าเงินดอลลาร์ที่ส่งผลต่อราคาสินค้าโภคภัณฑ์ มาดูกันว่าโอกาสซ่อนอยู่ตรงไหน และเราควรเตรียมตัวอย่างไร สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Moneyverse จักรวาลการเงินครบวงจร และนี่คือมองโลกผ่านตลาดหุ้น ตอน สาม สัญญาณเทคนิคต้องจับตา โอกาสซ่อนอยู่ตรงไหน สิ่งที่เราจะดูเป็นอันดับแรก คือสัญญาณที่หนึ่ง คือปัจจัยตามฤดูกาล คำถามคือสถิติบอกอะไรเราข้อมูลสถิติย้อนหลังชี้ว่าตลาดมักแข็งแกร่งต่อเนื่องจนถึงสิ้นเดือนกรกฎาคม ก่อนจะเข้าสู่ช่วงไซด์เวย์ในเดือนสิงหาคม และมีแนวโน้มอ่อนตัวในเดือนกันยายน แม้จะไม่เกิดซ้ำทุกปี แต่เป็นพฤติกรรมตลาดที่ควรจับตาสัญญาณที่สอง ดัชนีความกลัว ดัชนีความกลัวหรือความผันผวนที่เรียกว่า วิกซ์ Index นั้นยังมีความเคลื่อนไหวในกรอบ สิบสองถึงสิบห้า ซึ่งโดยทั่วไปสะท้อนถึงบรรยากาศตลาดที่แข็งแกร่งและความคาดหวังความผันผวนต่ำ ข้อควรระวังช่วงปลายปีอาจมีความผันผวนเกิดขึ้นจากปัจจัยตามฤดูกาล สัญญาณที่สาม ค่าเงินดอลลาร์และสินค้าโภคภัณฑ์ ค่าเงินดอลลาร์อ่อนค่าใครได้ประโยชน์ ค่าเงินดอลลาร์กำลังก่อตัวในโซนที่บ่งชี้โอกาสอ่อนค่า ซึ่งหากแนวโน้มนี้ชัดเจนขึ้นจะเป็นปัจจัยบวกต่อราคาสินค้าโภคภัณฑ์ โดยเฉพาะทองคำและโลหะมีค่าอื่นๆ สัญญาณเสริมอื่นๆที่น่าสนใจ เส้น Advanced Decline Line ยังคงสะท้อนความแข็งแกร่งของตลาดในภาพรวม ไม่มีสัญญาณเตือนความผิดปกติจาก indicator อื่นๆ ช่วยเพิ่มความมั่นใจต่อแนวโน้มปัจจุบัน สรุปแล้วคือภาพรวมยังคงแข็งแกร่งอยู่ ตัวแปรที่สำคัญที่ต้องจับตาอีกอย่างหนึ่งก็คือฤดูประกาศผลประกอบการ ช่วงประกาศงบยังเป็นตัวแปรสำคัญที่สามารถสร้างทั้งแรงหนุนและแรงกดดันต่อราคาหุ้นได้เสมอ นักลงทุนต้องติดตามอย่างใกล้ชิด ตลาดโดยรวมยังมีภาพเชิงบวก หุ้นกลุ่มเทคโนโลยีเป็นแรงขับเคลื่อนหลัก และโอกาสอาจเริ่มกระจายไปยังกลุ่มสื่อสารและสินค้าโภคภัณฑ์ คุณกำลังจับตาสัญญาณไหนเป็นพิเศษ คอมเมนต์มาแชร์กัน สำหรับในตอนหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้น ทำไมไม่กด Subscribe และสั่นกระดิ่งทิ้งไว้ล่ะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ